โดยคันนี้เนี่ยผลิตมาเพียงแค่ 718 คันทั่วโลกเท่านั้นเองสำหรับ V-Spec 2 Nur ผมเคยศึกษาราคาต่างประเทศมาครับ V-Spec 2 Nur นะครับซื้อขายกันในต่างประเทศอยู่ที่ราคาเกือบๆอยู่ที่ 500,000 เหรียญหรือประมาณ 15 ล้านบาท วันนี้นะครับถือว่าเป็น วันพิเศษที่ผมได้รีวิวรถที่เรียกว่ามีความพิเศษระดับชาติกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ ผมอาร์ตจาก Auto Collectibles วันนี้นะครับ ณ ปัจจุบัน Skyline R34 GTR ถือเป็น GTR ที่ราคาแพงที่สุดนะครับ แซงหน้า R35 ไปไกลมาก ๆ แล้ว แต่วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูตัวที่พิเศษกว่า R34 ทั่วไป เพราะมันคือ GTR R34 V-Spec 2 Nur นั่นเอง Nissan Skyline GTR R34 นะครับหรือ BN R34 นั้นผลิตมาทั้งหมด 11,578 คันทั่วโลกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาต่ำกว่า 10 ล้านเนี่ยไม่มีให้เห็นแล้วที่ประเทศไทยนะครับแต่ในบรรดาหมื่นกว่าคันที่ผลิตมาเนี่ยในปีสุดท้ายคือปี 2002 นะครับมีรุ่นพิเศษนะครับอยู่ 1,000 กับอีก 3 คันนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้นั่นเอง โดยรุ่นพิเศษทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า M Spec Nur และ V Spec 2 Nur ซึ่ง Nur มาจากคำว่า Nürburgring นะครับซึ่งเป็นสนามแข่งชื่อดังจากประเทศเยอรมันนั่นเอง โดยคันนี้เนี่ยเป็น V-Spec 2 Nur ซึ่งผมจะพามาดูว่ามันพิเศษและเจ๋งกว่า R34 ทั่วไปอย่างไรบ้าง สำหรับตัวพิเศษนั้นนะครับ ตัว M Spec Nur เนี่ยทางเว็บไซต์นิสสันเขาระบุว่าเหมาะสำหรับการแข่งแบบ Endurance หรือแบบทางไกลนะครับ ส่วนทางคันนี้นะครับจะเป็นตัว V-Spec 2 Nur เนี่ยจะเหมาะสำหรับการแข่งแบบ sprint มากกว่านะครับด้วยอุปกรณ์พิเศษที่ให้ โดยคันนี้เนี่ยผลิตมาเพียงแค่ 718 คันทั่วโลกเท่านั้นเองสำหรับ V-Spec 2 Nur ความพิเศษของภายนอกนะครับอาจจะดูได้ยากนะครับ แต่ที่ผมเห็นก็คือฝากระโปรงจะเป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์ที่สามารถมองจากข้างนอกได้นะครับ จะเห็นว่าเป็นริ้วๆของสีนะครับ ซึ่งเป็นลวดลายของคาร์บอนนั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งของภายนอกก็จะเป็นโลโก้ข้างหลังที่เขียนว่า V-Spec 2 Nur นะครับสำหรับ V-Spec 2 Nur เนี่ยจะผลิตด้วยกันทั้งหมดอยู่ 6 สีด้วยกันนะครับก็คือสีดำสีเงิน น้ำเงิน ขาว ขาวมุก และสีพิเศษเรียกว่า Millennium Jade เหมือนคันนี้นั่นเอง ซึ่ง Millennium Jade เนี่ยจะผลิตมาแค่ 300 คันทั่วโลกนะครับ รวม V-Spec 2 Nur และ M Spec Nur นั่นเอง สำหรับภายในนะครับ V-Spec 2 Nur เนี่ยจะเหมือนกับตัว V-Spec 2 ทั่วไปนะครับ ซึ่งภายในของ R34 เนี่ยให้มาครบทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ขนาดเนี่ยเหมาะสำหรับการขับทางไกลได้สบายๆนะครับ ที่ต่างกันก็คือนะครับ มาตรวัดความเร็วนะครับ จะให้มาถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง สำหรับตัวภายในนะครับ เอกลักษณ์ของ GTR R32 R33 เนี่ยจะเป็นตัวเกวัต3สหายนะครับ แต่สำหรับ R34 เนี่ยเขาจะให้จอตรงนี้มาให้นะครับ ซึ่งจอตรงนี้เนี่ยมีเฉพาะใน GTR เท่านั้น ปัจจุบันเนี่ยซื้อขายกันอยู่หลายแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจอเนี่ยสามารถบอกค่าต่างๆ ได้ค่อนข้างครบ ไม่ว่าจะเป็น boost เทอร์โบนะครับ คันเร่งนะครับ หัวฉีด Oil Temp Water Temp นะครับ exhaust temp นะครับ แล้วก็ตัวอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ สามารถบอกได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดได้ไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องของ Shift Up Red Zone นะครับปรับ limit ต่างๆ หรือว่าเรื่องของ Shift Up ก็คือปรับ limit ว่าจะให้รอบหมุนได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งถือว่าให้ครบมาก ๆ เลยสำหรับ Skyline R34 แล้วก็เป็นตัวที่เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้เนี่ยในปี 1999 นะครับ หรือ 20 กว่าปีที่แล้วนั่นเอง เรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ จะเป็นฝาหน้าคาร์บอนนะครับ จะเบานะครับ นี่จะเห็นว่ามันเป็นลายคาร์บอนอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องเครื่องตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนไปด้วยความพิเศษนะครับ เพราะนอกจากเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องพิเศษแล้วเนี่ยสังเกตได้ว่ารุ่นพิเศษจะเป็นเพจสีทองนะครับ ซึ่งเพจสีทองตรงนี้เนี่ยดูจากตัว model code นะครับหลักที่ 16 นะครับจะเป็นตัว V นะครับซึ่งหมายถึง V-Spec 2 Nur นั่นเองนะครับวิธีการสังเกตง่ายๆสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับบล็อกตรงนี้เนี่ยจะใช้ฝาสูบสีทอง ซึ่งเป็นสีพิเศษเฉพาะรุ่นนะครับและเป็นบล็อกรหัส 24U ซึ่งหมายความว่าตัวนี้เป็นเครื่องรถแข่ง N1 นั่นเองสำหรับความพิเศษของเครื่อง N1 นะครับแม้แรงม้าที่เคลมมาจากโรงงานจะ 280 ตามกฎ Gentleman Agreement นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยให้มาถึง 330 แรงม้านั่นเองนะครับโดยความพิเศษของมันนะครับเริ่มจากเทอร์โบนะครับเทอร์โบเนี่ยรุ่นปกติจะเป็นเทอร์โบแกนเซรามิกนะครับแต่เพื่อความคงทนที่มากขึ้น จะเป็นแกนทำจากเหล็กแทนนะครับจะเป็น steel ball bearing turbo นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นตัวกระบอกสูบนะครับจะเป็นตัว reinforced cylinder block นะครับแล้วก็ลูกสูบก็เป็นลูกสูบแบบพิเศษนะครับรวมกระทั่งถึงแหวนนะครับจะเป็นแหวนลูกสูบแบบ low friction หรือว่าความเสียดทานต่ำนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการอัปเกรดเรื่องของ oil pump นะครับ water pump รวมกระทั่งถึงทางเดินน้ำนะครับแล้วก็ทางเดินอากาศนั่นเอง จะว่าไปนะครับตัวนี้ก็เหมือนกับเครื่องรถแข่ง N1 นั่นเองนะครับมันคือเครื่องรถแข่ง N1 มา ซึ่งนั่นคือจุดหลักที่เป็นจุดพิเศษที่ทำให้ตัว V-Spec Nur เนี่ยมีความพิเศษมากกว่าตัว Skyline GTR ทั่วไป รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ตัวนี้นอกจากสี Millennium 7 แล้วเนี่ยที่เหลือก็จะให้เหมือนกับตัว R34 ทั่วไปนะครับ เริ่มจากล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ เบรก Brembo นะครับ หน้า 4 pot หลัง 2 pot ซึ่งเหมือนกับตัวทั่วไปเลย ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อชีวิตประจำวัน และการใช้งานแบบความเร็วสูงอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาไปลง track หรือไปแข่งเนี่ยอาจจะต้องอัปเกรดนั่นเอง สำหรับราคานะครับในไทยนะครับอย่างที่รู้กันนะครับว่า R34 GTR สภาพสวยๆก็ว่ากันที่ 15 ล้านขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาในไทยเนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดกันเลยทีเดียว แต่สำหรับผมเคยศึกษาราคาต่างประเทศมาครับ V-Spec Tuner นะครับซื้อขายกันในต่างประเทศอยู่ที่ราคาเกือบๆอยู่ที่ 500,000 เหรียญหรือประมาณ 15 ล้านบาท คันนี้มาที่ไทยน่าจะราคาประมาณ 30 ล้านบาทได้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยว่ากันที่ความพอใจของคนซื้อคนขายแล้วครับสำหรับรถที่แบบว่ามีคัน2คันในไทยหรือความพิเศษแบบนี้ สำหรับ Skyline R34 V-Spec Tuner คันนี้นับเป็นสมบัติโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะในไทยเนี่ยน่าจะมีนับคันได้ไม่ 1 ก็ 2 คันเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ตูนนากาโอกะนะครับที่เอื้อเฟื้อ Skyline R34 ตัวพิเศษตัวนี้มาให้รีวิวกัน วันนี้นะครับถือว่าเป็น วันพิเศษที่ผมได้รีวิวรถที่เรียกว่ามีความพิเศษระดับชาติกันเลยทีเดียว วันหน้านะครับรับรองว่าจะหารถที่อาจจะเอื้อมถึงกว่านี้นะครับแต่ว่ามีความพิเศษและความน่าสนใจไม่แพ้กันแน่นอน ติดตามชมได้ในรายการ Auto Collectible ที่ช่อง Infinite Media ทาง YouTube Channel ได้เลย สวัสดีครับ